อ่ะคนสุดท้ายแล้วผมขอหน่อยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้โหก็อย่างที่เคยคุยกันเนาะ
ครับ
ไฟที่เจอเอกวายุนั่นเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเลยเนาะทำให้สุดท้าย
ครับ
ถ้าเลิกไปคุณจะไม่ได้แชมป์7สีเลยนะ
ครับ
แต่ก็ได้มา122นะครับจากเพชรแม่พริกป้องกันครั้งแรกแต่ก่อนป้องกันเนี่ยได้ชกกับใครไปแล้วไฟต์หนึ่งหน้า
ครับ ชกกับเพชรครับครับ
เพชรอพิมลศรี ใช่ไหมครับก็ชนะที่ลุมพินีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไฟต์นี้ป้องกันครั้งแรกเจอกับ
ปานเทพครับ
พี่สูงเท่าไหร่อ่ะ
ผมน่าจะ170 69 70ประมาณนี้
เขาสูง 176ก็มากกว่าพี่6
176
เซนเนาะ
ครับประมาณ
ตัวยาวๆอย่างนี้พี่เคยเจอใครบ้างครับ
ปืนกลครับ
ปืนกลเล็กนครศรีปืนกลนี่
ครับ
ประมาณร้อย
เพื่อนประมาณร้อยประมาณนี้ครับประมาณปานเทพ
ประมาณ 75 76 แต่ว่าปืนกลเขาจะไม่หนาเท่านี้นะ
ครับ ใช่ครับ
ปานเทพจะหนากว่า
ครับ
เป็นไงบ้างพี่น้องมีอะไรน่ากลัวบ้างครับปานเทพ
ยาว ก็ มีหมัดมีเข่าครับมีแข้ง
เป็นมวยตัวสูงที่ถีบได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาจังหวะถีบยาวมาก
ครับ ใช่
ตรงนี้พี่กลัวจะเข้าไม่ถึงตัวน้องใช่ไหม
ก็ ต้องรอดูบนเวทีครับ
ก็ไม่กลัวเพราะน้องเขาต้องเดินเข้ามาหาพี่
ใช่ครับ
<laughs> แต่ก็เดินเข้ามาถีบกระเด็นกระดอนได้นะ
<laughs> ครับ
ลูกถีบนี่ต้องแก้ไงดีพี่ในมุมพี่อ่ะ
ก็มียกบังครับยกบังแล้วก็ปัดครับ
ก็ทำให้เขาเสียหลงเสียหลักไปเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วมีอะไรที่น่ากลัวปานเทพนอกจากความยาว
ก็มีเข่าครับ
หมัดศอก มีเข่า
ครับ
วงในพี่แพ้ไหม
ยังไงก็ไม่แพ้ครับ
ทำยังไงดีพี่วงในกระตุกเหลี่ยม
ครับก็ กระตุกเหลี่ยมครับก็มีดักโต้ดักแทงครับ
ครับเห็นว่าไฟต์นี้ชกเสร็จจะบวชแล้วพี่
ใช่ใช่ครับ
เนื่องจากอะไรพี่ถึงบวชเพราะว่า
ก็บวชทดแทนนะครับ
อ๋อตอนอายุ25ตอนเบญจเพสยังไม่ได้บวชแล้วมาบวชปีนี้เท่าไหร่แล้วพี่
ครับ ครับ ปีนี้24ครับ
อ๋อยังไม่25 เลย
ใช่ครับบวชก่อนนะ
บวชก่อนเข้าเบญจเพส
ครับ
ก็ไฟต์ที่ชกเสร็จก็บวชเลย
ครับ
มั่นอกมั่นใจไหมพี่แต่หน้าตาสดใสนะ
มั่นใจครับ ครับ
ซ้อมได้กี่วันแล้วครับ
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนวันนี้ซ้อมวันสุดท้ายไหม
ครับ ตอนสุดท้ายพวกนี้ก็เริ่มคุมหนัก
122ทำกี่โลครับ
ก็ประมาณ 4-5 โล
ประมาณ 4-5 โล
ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นแชมป์อะไรบ้างพี่
เพิ่งเส้นแรกครับ
นี่เส้นแรกเลยเหรอ แล้วก็ป้องกันครั้งแรกด้วย
ป้องกันแรกครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ